สวัสดีครับผม YouTube Channel Lifestyle SaRa_ME นะจ๊ะนะจ๊ะ คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์แบ่งปันแนวทางสำหรับผู้ใช้งานมือถือ Smartphone Android นะครับก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีสำหรับการปรับแต่งภาพเบลอฉากหลังก็น่าจะถูกใจน่าจะโดนใจเอาไว้ปรับแต่งภาพสำหรับแอปนี้นะครับก็ให้เข้าที่ Google Play แล้วก็พิมพ์อักษรภาษาอังกฤษ B นะ L U R ก็ชื่อว่า Blur นะครับแล้วก็จะเห็นว่าพื้นหลังเบลอภาพแก้ไขนะครับก็เลือกโลโก้พื้นสีรุ้งนะครับก็ทำการติดตั้งแล้วก็รอนะครับเมื่อเราติดตั้งแอปพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วเปิดแอปขึ้นมาเราต้องอนุญาตการเข้าถึงอัลบั้มแกลเลอรี่ของเรานะครับจากนั้นก็ไปทำการเลือกภาพในโฟลเดอร์ที่เรามีที่เราจะปรับแต่งเลือกภาพมานะครับแตะเลือกภาพพอแตะขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับจะมีกากบาทกับเครื่องหมายถูกนะครับทำการครอบภาพก่อนว่าจะเอาแค่นี้แล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกพอเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะมีคำว่าไซส์เราสามารถที่จะขยับไซส์ได้นะครับขยับไปทางขวาก็จะใหญ่มากขึ้นจะมีผลต่อพื้นที่เวลาที่เราแตะเห็นไหมครับว่าจะมีความใหญ่แล้วก็จะมีความฟุ้งความอะไรที่แบบบางทีจะเข้าไปที่เนื้อภาพด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องลดขนาดหัวแปรงก็ลองเล่นดูนะเมื่อเราทำการเกลี่ยพื้นหลังของภาพถ่ายด้วยแอปพลิเคชัน Blur เรียบร้อยแล้วก็แตะที่พื้นสีชมพูข้างขวาครับก็จะมีคำว่าแชร์นะแตะระบบจะแสดงหน้าต่างแชร์ก็จะมีคำว่า save มี top แล้วก็มีแชร์ด้านล่างจะมีรายละเอียดมีหลายตัวเลือกนะครับเอาตามชอบนะครับจะแชร์ไป Google Drive จะแชร์ไป Facebook หรือขึ้น LINE ไปเลยหรือจะส่งให้เพื่อนก็เอาตามสะดวกตามชอบนะครับผมถ้าแตะยืนยันที่ top ระบบก็จะสร้างโฟลเดอร์เก็บไฟล์ไว้บนอุปกรณ์นั้นๆครับผม YouTube Channel Lifestyle SaRa_ME ฝากกันไว้ด้วยนะครับถูกอกถูกใจอย่างไรก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันได้ครับผม บ๊ายบายปูนปูน